ชาวบ้านออกหาเห็ดเผาะหลังราคาพุ่งกิโลกรัมละ 500 บาท ชาวบ้านจำนวนมากต่างพากันออกเก็บเห็ดเผาะหรือเห็ดถอบมารับประทาน และขายสร้างรายได้ในช่วงนี้ หลังราคาพุ่งลิตรละ 250-300 บาท ถ้าคิดเป็นกิโลกรัมขายกิโลกรัมละ 500-600 บาท เหตุที่ราคาแพงเนื่องจากเห็ดชนิดนี้ 1 ปีมีเพียงครั้งเดียว หลังฝนตกลงมาในพื้นที่ และช่วงนี้เห็ดเผาะจะเป็นเห็ดหนุ่มสาวไม่แก่มาก จึงทำให้ราคาแพง และเป็นเห็ดต้นฤดู ซึ่งสามารถทำได้หลากหลายเมนู ชาวบ้านจำนวนมากในพื้นที่ตำบลบ้านต๊ำและตำบลแม่ปืม อำเภอเมืองและใกล้เคียง ต่างนำรถจักรยานยนต์เข้าป่า เพื่อมาหาเห็ดเผาะหรือเห็ดถอบเป็นจำนวนมากในช่วงนี้ หลังจากที่ฝนตกลงมาในพื้นที่ โดยชาวบ้านส่วนใหญ่ได้เดินเท้าเข้าไปในป่าเพื่อหาเห็ดถอบหรือเห็ดเผาะที่จะออกในช่วงนี้ ซึ่งที่ผ่านมาได้มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง และมีแดดสาดส่อง ส่งผลให้เห็ดเผาะที่ขึ้นเองตามธรรมชาติในป่าออกเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกับนายพีจันคำ ชาวบ้านที่หาเห็ดเผาะหรือเห็ดถอบบอกว่า ในการหาเห็ดถอบนั้นต้องสังเกตที่พื้นดินให้ดี ซึ่งต้องเดินเท้าก้มหน้า ให้สายตามองไปที่พื้นดิน โดยตรงไหนที่มีเห็ดออก หน้าดินตรงนั้นจะมีรอยแตกและนูนๆขึ้นมา จากนั้นก็ต้องใช้ไม้หรือตะขอเขี่ยหน้าดินออก ก็จะทำให้เจอเห็ดเผาะอยู่ในดินประมาณ 3-4 ลูก แต่ถ้าโชคดีหน่อยจะเจอมากถึง 10 ลูก โดยก็ต้องอาศัยการเดินเท้าไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้เห็ดถอบเป็นจำนวนมาก แต่ถ้าหากมีฝนตก ก็จะทำให้หาเห็ดได้ง่ายกว่าเดิม เพราะฝนที่ตกลงมาได้ชะล้างผิวหน้าดินออก โดยจะทำให้มองเห็นเห็ดได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น จนเป็นที่พอใจ ซึ่งแต่ละวันตนเองจะออกหาเห็ดประมาณตี 3 ไปจนถึงบ่ายโมง โดยแต่ละวันจะสามารถหาเห็ดได้มากน้อยต่างกันไป วันไหนหาได้ก็จะได้มากถึง 3-4 กิโลกรัม จะสามารถขายสร้างรายได้ต่อวันเกือบ 2,000 บาท ส่วนราคานั้นช่วงต้นฤดูกาลราคาจะอยู่ที่ 500 บาทต่อกิโลกรัม สำหรับช่วงนี้เห็ดเผาะกำลังที่จะเริ่มออกมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากเป็นต้นฤดู จึงทำให้เม็ดอ่อนทุกเม็ด เมื่อนำมารับประทานก็จะมีรสชาติหวานกรอบและนุ่ม ซึ่งจะนิยมรับประทานกันในช่วงนี้เป็นส่วนมาก ซึ่งเห็ดเผาะสามารถนำมาแกง ต้มเค็มกินกับน้ำพริก หรือจะผัดใส่เนื้อหมู จึงเป็นที่นิยมของชาวบ้าน และใน 1 ปีก็จะสามารถมีกินได้เพียงฤดูกาลเดียวเท่านั้น จึงทำให้มีราคาแพงดังกล่าว ธีรศักดิ์คล้ายดวงภาพข่าว อภิชาติ ปิงเมือง ทีมข่าว อสมทพะเยา รายงาน